มันก็เป็นหมากที่ประหลาดดีนะสำหรับหมากรูปทรงเนี้ยตัวหมากเท่ากันแต่ว่าสีขาวเดินก่อนเนี่ยสามารถชนะได้นะก็เป็นคำถามที่เขามาโพสต์ถามในกลุ่มหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้ซึ่งก็มีหลายคนที่ว่ามันไม่น่าเป็นไปได้นะเดี๋ยวผมจะมาเฉลยคร่าวๆให้แล้วกันนะครับพอเป็นไอเดียนะเอาเรือกินเรือนะ เอาม้ากินนะครับจากนั้นเนี่ยขุนขาวเดินมาตานี้นะมันจะมีสองท่อนแยกคือแดงเดินเบี้ยกับแดงเอาม้ารุกถ้าแดงเอาม้ารุกเนี่ยอันนี้รุกจนได้ไวนะนี่ผมไม่เฉลยแล้วกันถือว่าเป็นการบ้าน ก็ถ้าแดงเดินเบี้ยเราก็เดินขุนชิดมาคือเราต้องการจะเอาม้ารุกจนแล้วใช่ไหมแดงก็ต้องเดินม้ามาบล็อกบล็อกตานี้ใช่ไหม ทีนี้ขาวก็ยังรุกจนไม่ได้นะเราก็เดินม้าลงมานะ แดงก็ให้กินม้านะคือถ้ากินม้าเนี่ยออกมาได้ไงจะก็จะรุกจนได้ช้าขึ้นใช่ไหมถ้าเรากินม้า ทีนี้เราก็เอาม้าต่อนะครับถ้าเอาม้าต่อเนี่ยคือเรากินแล้วเขาเราก็เอาเบี้ยกินลุกนะรุกจนนะครับ เขาก็ขยับม้าหนี ขาวก็ถอยม้าลงมานะแดงก็ขยับมาอีกนะครับขาวก็ขยับม้าลงมานะคือต้องการที่จะทิ่มเบี้ยรุกจนแล้วไง ทีนี้แดงเดินอะไรอ่ะ <laughs> แดงก็หมดตัวเล่นแล้วนะหมดสภาพนะอาจจะเดินเบี้ยไหมถ้าเดินเบี้ยแล้วก็ หยิบมาลุกเลยอะไรประมาณเนี้ยอันนี้ไม่รู้ผมเฉลยผิดตรงไหนหรือเปล่าลองคอมเมนต์ดูแล้วกันนะครับสำหรับในท่อนแยกหลักนี้นะก็ถือเป็นหมากกลที่รุกจนได้สวยงามมากนะเพราะว่า มันติดตัวหมากตัวเองตายนะครับ